กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ ดิฉันขอ สนับสนุนญัตติด่วนเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา แนวทางบริหารจัดการถนนทางหลวงชนบทเพื่อรองรับการถ่ายโอนภารกิจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นน่ะ เป็นภารกิจที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมีปัญหาเดือดร้อนอะไรก็มาหา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น องค์กรปกครองส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นภารกิจ ที่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่จะรับการถ่ายโอนการดูแลถนนทางหลวงชนบทซึ่งมี จำนวนมากและก็มีความสำคัญต่อการสัญจรไปมาหรือการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นการถ่ายโอนภารกิจ ในเรื่องของถนนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะโดยเฉพาะการ ของทางหลวงชนบทเนี่ยประสบปัญหามากซึ่งไม่เป็นไปตามแผนกระจายอำนาจนะคะเพราะว่าส่วนกลางเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยซึ่งปัญหาต่างๆที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เจอก็คือในเรื่องของถนนเนี่ยที่ถ่ายโอนมามีจำนวนมากนะคะและก็ส่วนใหญ่ก็ชำรุดเสียหายและก็ไม่ได้รับงบประมาณจัดสรรไม่เพียงพอที่จะให้มาซ่อมแซมและก็ดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะคะดิฉันอยากจะขอ ยกตัวอย่าง ขององค์กรปกครอง ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วๆไปเนี่ยก็จะได้รับการถ่ายโอนถนนมาจากกรมทางหลวงชนบทเนี่ยมาก ก็เป็น หลายพันกิโลหรือหลายสายหลายร้อยสายนะคะเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้รับการถ่ายโอนจาก ทางหลวงชนบทมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 เป็นระยะทางเกือบ900กิโลและก็มีทั้งหมด 99 เส้นสายทางมีระยะทางนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะถนนทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนกับท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วสภาพถนนก่อนที่รับการถ่ายโอนบางเส้นทางชำรุดมากค่ะบางเส้นทางก็ชำรุดน้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆก็ใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยก็ต้องรับภาระหน้าที่ที่จะต้องบริการสาธารณะหลายๆด้านเพราะฉะนั้นได้รับงบประมาณที่จะมาซ่อมแซมเนี้ยไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ต้องดูแลของถนนของตัวเองด้วยดูแลของถนนถ่ายโอนด้วย แล้วก็บางทีก็ต้องขอดูแลของ ถนนภายในเชื่อมระหว่างตำบลกับตำบลสองตำบลเชื่อมกันนี่ก็ต้องเป็นอบจ.ถึงสามารถที่จะไปทำถนนหนทางบริการพี่น้องประชาชนได้นะคะและส่วนในเรื่องของภารกิจ ที่งบประมาณที่จะอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ยให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อจะมาซ่อมแซมดูแลถนนที่ได้รับการถ่ายโอนนั่นนะคะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยประมาณนะคะ2 ถึง 4 เส้นทางแต่ละเส้นทางเนี่ยไม่เกิน10 ล้านบาทค่ะท่านประธาน นะคะถ้าคิดเป็นเส้นทางที่จะซ่อมก็ได้ประมาณละ5 กิโลเมตรซึ่งถนนที่ถ่ายโอนมีตั้ง800เกือบ900 กิโลนะคะเพราะฉะนั้นงบประมาณที่จัดสรรมาให้บำรุงซ่อมแซมถนนนะมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ทั่วถึงซึ่งสภาพสังคม ปัจจุบันนะคะสภาพสังคมด้านเศรษฐกิจด้าน ของแต่ละจังหวัดเนี่ยมันขยายตัวมากนะคะทำให้มีการคมนาคมขนส่งและก็ ทางด้านสินค้าการเกษตรก็เยอะการสัญจรไปมาก็คับคั่งมากขึ้นก็ทำให้สภาพผิวจราจรนั้นเสียหายนะคะหรือบางทีก็จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องขยายเส้นทางแต่งบประมาณต่างๆเนี่ยก็มีไม่เพียงพอดิฉันอยากจะขอนำเสนอนะคะว่าการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจเพื่อในการซ่อมแซม บำรุงถนน ที่ทางหลวงชนบทถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ควรกำหนดว่าจัดสรรให้ปีละ2 หรือ 3-4 เส้นทาง นะคะ และก็ไม่ควรจะบอกเลยว่าไม่เกิน10 ล้านบาทซึ่งไม่สมดุลกับระยะทางถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับถ่ายโอนมา ดิฉันเห็นว่าควรอุดหนุนให้เพียงพอกับสภาพปัญหา ของถนนปัจจุบันโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากระยะทาง ที่แต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องรับผิดชอบดูแลและบำรุงรักษานะคะควรให้ปีละ 25% ของระยะทาง จะได้เพียงพอต่อการบริการกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเดี๋ยวนำเสนอเป็นเบื้องต้นว่าถ้าให้ไม่มากก็ควรจะให้ประมาณสัก 25% ของระยะเส้นทางหรือสายทางเพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ค่ะดังนั้นการถ่ายโอนภารกิจนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นถ่ายโอนภารกิจ หางานให้ทำ แต่ไม่ให้งบประมาณไปบริหารนะคะดังนั้นดิฉันจึงเห็นควรให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาและก็ศึกษาแนวทางการบริหารจัดการถนนทางหลวงชนบทเพื่อรองรับการถ่ายโอนภารกิจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ